ฮัลโหลสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผม
ก็เห็นอยู่
Mark นะครับ วันนี้เราก็จะมา
แถมยังมีเจ้าลงชื่อปั๊มลายนิ้วมือ
รีวิวการแกะกล่องตุ๊กตานะครับ
ยังจะเป็นเศษอีกนะ
นี่ครับเป็นของ oppo นะครับตรงนี้ครับ
ประมาณ 7 ปีที่แล้วนางอายุ 12 ปี
oppo นะครับ
ติดตามพ่อ
แล้วก็มาเริ่มแกะกล่องข้างในกันเลยนะครับ
ร่อนเร่ไปทั่วทวีป
ว่าข้างในมันจะ
โชคร้ายพ่อล้มตัวเจ็บตาย
สวยขนาดไหนนะครับ
นางขายตัวฝังศพพ่อไปเป็นสาวใช้บ้านสกุลสือนะ
ครับ
แล้วนางชื่ออะไร
ได้ครับ นี่ครับ
ชื่อเดิมถามแล้วไม่มีใครรู้
นี่ครับ
แต่หลังจากเข้าบ้านสกุลสือก็เปลี่ยนเป็นสืออี้หลู
ครับ ได้แล้วครับ
สืออี้หลู จากนั้นลูกชายคนรองของสกุลสือเสือกพอใจนางเข้า
แต่ก็ แป๊บนึงครับ ติดเอา
อายุ 17ก็จับแต่งเป็นเมีย พอแต่งได้ไม่ถึง3 เดือน สือจงศีลก็ป่วยตาย
นี่ครับ
ทำให้คนที่บ้าน เห็นนางเป็นคนกิน
oppo นะครับ เดี๋ยวผมมานะครับแป๊บนึงครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเห็นนางเป็นลูกสะใภ้หรือน้องสาวอีกต่อไป ใช้งานนางราวกับทาสก็ไม่ปาน ทั้งงานหนักงานเบาก็ต้องทำหมด
แล้วหนูเข้าไปครับ
เพราะฉะนั้นนางไม่เพียงไม่มีความสุข
oppo นะครับ
ยังพูดได้ว่า
มาดูกันครับว่าเราจะได้
อยู่ในห้วงสุสาน
มาดูกันครับว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ นะครับ เริ่มจากการคำนี้นะครับ น่าจะได้เป็น ตัวนี้มั้งครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ผมว่าได้เป็นตัวนี้ครับ เพราะว่าผม จับแล้วเห็น
ไม่น้อย
มือเขานะครับ นี่ครับ ลองฟังดูครับ
ข้าถือตัวมาตั้งแต่เล็ก
ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ
นางเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้ข้าสนใจ
ครับ และขั้นตอนที่3นะครับ
ไปหานางที่วัด
หลังจากเราแกะอันนี้ขั้นตอนที่1 อันนี้ขั้นตอนที่2นะครับ
ข้าจะเยี่ยมนางด้วยตัวเอง ครับนายน้อย
และอันนี้ขั้นตอนที่3คือฉีกถุงเลนะครับ
มีอะไรอ่ะ
เนี่ยมันมีที่แกะให้นะครับ
ครับ
นี่ครับ
สั่งแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้ใครมาวุ่นวาย
แต่แขกคนนี้ข้าไม่กล้าขวางนะสิเพราะเขาคือหัวหน้ามือปราบเมืองนี้คือจึงต้องรีบมารายงานให้ทราบครับ
นี่ครับ
หัวหน้ามือปราบ
นี่ครับ
สกุล
ใช่ครับ
นี่ครับ นี่ครับได้แล้วครับ
เปิดประตูให้ย่าเร็ว
ได้มาแล้วครับแป๊บนึงนะครับ
เชิญเข้า
ครับ
เอาละครับ
ข้าจำเขาได้ เมื่อก่อนเคยติดตามเป็นคนสนิทของท่านพ่ออยู่นานเลย
เราก็ได้มานะครับ นี่นะครับ น่ารักฟุ้งฟิงมุ้งมิงนะครับ
ครับนายน้อยฝีมือก็ไม่
ดูปากเขาครับ
มา
<laughs> ปากเขาแจ๋วแจ๋วมากครับ
สบายดี ไม่พบหลายปี
แล้วดูมือเขา
มันด้วยการก้าวหน้าเป็นหัวหน้ามือปราบ
สุดยอดแล้วครับไปดูด้านหลังเนี่ยดูข้างๆครับ
เจ้าคารวะนายน้อย
ด้านหลังมีนี่นะครับเขียนว่า oppo นะครับ
ตามสบายเจ้าบ้านเพียง
ดูเสื้อ เอาซะดีเลยครับไปดูด้าน
ไม่ทราบนายน้อยมาถึงเมืองอันนี้มีท่านต้อนรับต้องขออภัย
กัปตันอเมริกาเลยครับ เอาละครับ
ข้าไม่อยากรบกวนคนอื่นเอง
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่เกี่ยวกับท่านหรอก
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ครับ
ไม่ทราบว่านายน้อยมีอะไรให้รับใช้หรือเปล่า
และอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมาทำมาก
เรียนรู้
เนี่ยผมก็เลยมารีวิวการแกะ
อ๋อ
กล่องตุ๊กตาของยี่ห้อ oppo นะครับ
ข้าอยู่เมืองที่มาหลายปี
มันมี 3 แบบให้สะสมนะครับ
พอรู้จักที่ทางบ้าง ถ้าต้องการวิ่งเต้นอะไรก็เชิญนายน้อยสั่งมาได้อย่าเห็นข้าเป็นคนนอกดีกว่านะท่าน
แล้วบ๊ายบายครับ